เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้สังคมดราม่ามากเลยนะคะว่าไม่กลัวโควิดอะกลัววัคซีนอะกลัวว่าฉีดวัคซีนแล้วจะมีอาการมากๆทั่วโลกฉีดซิโนแวคไปแล้วเกิน200ล้านโดสทั่วโลกฉีดวัคซีนอาซาไปแล้วคาดว่าเกิน100ล้านโดสแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่หนูตะเพาค่ะ แล้วประเทศอื่นมีอาการข้างเคียงเหมือนเราไหมโอ้ยิ่งกว่าเราเยอะค่ะแต่เขาไม่ออกบาดามากมากแล้วเขายอมรับในอาการข้างเคียงว่ามันย่อมเกิดขึ้นได้เขากินยาเพนิซิลินเขายังแพ้เลยเขายอมรับว่ามันเป็นได้ใครจะไปรู้ว่าใครจะแพ้เราบอกว่าเฮ้ยถ้าพวกฉันกลัวอาการข้างเคียงหนึ่งในแสนเนี่ยนะบางคนบอกว่านันฉีดคนอื่นแล้วก่อนละกันแล้วฉันขอฉีดเป็นคนสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าท่านจะฉีดเป็นคนที่เท่าไหร่นะหรือถึงขนาดภูมคุ้งกันหมู่เกิดขึ้นฉีดเกิน70-80%ของประเทศแล้วท่านก็ยังเป็นคนที่เสี่ยงต่อการติดโควิดอยู่ดีอาการข้างเคียงของแต่ละวัคซีนมีความแตกต่างกันแอสซัเซนิกาเนี่ยมีอัตราการเกิดอาการข้างเคียงเนี่ยประมาณ70-80%นะคะท่าน,นไทยฉีดเนี่ยให้เตรียมใจไว้เลยจะมีไข้สูงได้จะมีปวดบวมแดงร้อน จะมีปวดศีรษะบางคนท้องเสียบางคนอาการคา้หวัดบางคนเหมือนจะต,ตาแดงแต่บอกเลยค่ะว่าทุกคนปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอันตรายและสิ่งที่ได้คืนมาคือภูมิคุ้มกันโรคอย่างดีนะคะอันนี้คือของ a s สต a า e n เนกนะคะไม่อันตรายและให้คาดหวังว่าจะมีนะคะทีนี้มาถึงซีโนแวคบ้าง ซีโนแวคเนี่ยเป็นคนละลักษณะวัคซีนเป็นคนละลักษณะส่วนประกอบแตกต่างกันอัตราการแพ้พอๆกันคือหนึ่งในแสนเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าดูอาการหลังฉีดครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะแต่ซีโนแวคเนี่ยจะมีไข้น้อยมากมี20%ที่มีไข้แลวส่วนใหญ่ไข่ต่ำๆสบายๆชิวๆแต่ซีโนแวคเนี่ยจะมีอาการอันหนึ่งซึ่งมักจะพบในคนอายุน้อยๆหน่อยนะคะแล้วชอบพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะก็คืออาการเหมือนชาๆเพียๆ มืนม่นๆนะคะมักจะเป็นอยู่ประมาณ1-3วันถามว่าเป็นบ่อยแค่ไหนนะคะฉีดไปประมาณหนึ่งล้านคนเนี่ยพบประมาณสัก2 3 0สคนก็คือ20กว่าคนต่อแสนน่ะ <S <S> <S คนไทยทั่วไปนะคะมีโอกาสเป็นโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวได้ซ้ำนะคะว่าตัวเองไปรับเชื้อมาหรือเปล่าอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆนะคะมีโอกาสเป็นโควิดแล้วหนึ่งในร้อย เมื่อเป็นโควิดแล้วมีโอกาสตายหนึ่งในร้อยแล้วยิ่งถ้ามีโรคร่วมเป็นผู้สูงวัยด้วยมากกว่านี้นะคะเป็นสองในร้อยหรือสามในร้อยนะคะดูความเสี่ยงละกันนะ,ะแล้หน,นึ่งในร้อยนี่เป็นหนึ่งในร้อยแค่วันนี้นะถ้าสะสมไปเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งโอกาสเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะถ้าปล่อยบรรบาดอย่างเงี้ยแต่ถ้าฉีดวัคซีน ท่านมีโอกาสจะเกิดอาการรุนแรงผลข้างเคียงจากวัคซีนคือประเภทแพ้วัคซีนหนึ่งในแสนหนึ่งในแสนนี่รุนแรงนะคะแต่ฉีดยากแก้แพ้แล้วหายทุกคนไม่มีใครตายมีโอกาสเสียชีวิตจากวัคซีนจริงๆเลยเนี่ยนะคะในประเทศไทยยังไม่มีแต่ในต่างประเทศมีโอกาสเสียชีวิตจากวัคซีนหนึ่งในล้านเพราะว่าคนที่หวหนึ่งในล้านเนี่ย เขาสียชีวิตจากโรคลิ่มเลือดที่เกิดในสมองอุดตันตามหลังการวัคซ<อ>ิน,นอัสตากับวัคซีนจอรนสันแค่นี้ฟังแค่นี้เราตัดสินใจได้ไหม